มันต้องเล่นให้ฟังแล้วล่ะเขาบอกว่าสาวบางโพมันจะสู้สาวสิงห์บุรีไม่ได้เฮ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 ้ Yeah, yeah, yeah. พี่ก็อยากตรงผมยาวต้องตากระโกสาวแมคโครนั้นโก้ดีเจ
สาวแมคโคร
เจอเมื่อวาน เสน่ห์เก๋เกินบอกกล่าวท้าใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเพียงเชียวสาวแมคโคร
เจอเมื่อวาน
วัดสะกดบอกเป็นเอ้ย ไม่น่าเลยมันหลงรักสาวแมคโครเฮ้เซ่ คือก้องอยากกลมผมยาวต้องตากระโปสาว โตจริงๆ มีเสน่ห์เก๋เกินบอกข่าวถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง ลูกทรงสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเพียงเที่ยวสาวสิงห์บุรี วัดสะกงอกเตย ไม่น่าเลยมันหลงรักสิงห์บุรี สะสะ สโล เย้ พี่น้องสิงห์บุรีครับขอเสียงให้วงนี้ดังๆหน่อยเร็ว พี่น้องก็มีคนครับวงนี้ สะสะ คือก็อยากกลมผมยาวต้องตากระโบสาวจันทบุรี ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินบอกกล่าวถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามจริงๆได้มาเพียงเที่ยวสิงห์บุรี วัดสะกงอกเปีย ไม่น่าเลยมันหลงรักสิงห์บุรีสิงห์บุรีนั้นโก้จริง สาวสิงห์บุรีนั้นโก้จริง สาวสิงห์บุรีน่าเชียร์จริงๆสาวสิงห์บุรีถูกใจใจใจ เสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากครับปรบมือให้ผมกับน้องๆหน่อยได้ไหมครับขอบคุณนะครับเนาะ ก็ เขาบอกว่าที่เสียงแหบไม่ใช่อะไรนะ คอนเสิร์ตชุกแล้วก็เราก็เล่นเต็มที่หมดนะฮะก็ไม่ว่าจะเสียงน้อยเสียงมากร้องแบบเนี้ยผมร้องทุกวันถ้าคอนเสิร์ตก็สองชั่วโมง
นี่
เจอเหล้าไปด้วยก็เรียบร้อยอย่างกันก็เลยติดติดก็ขออภัยด้วย
ใช่ฮะ
วันนี้ขอบคุณมากๆปรบมือตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานนี้ขึ้นมาปรบมือดังๆหน่อยเร็ว ฝากด้วยนะอีกหลายวันเนาะขอบคุณทุกคนด้วย เพลงไหนที่ไม่ได้ร้องขออภัยด้วยนะครับผมส่งเพลงที่ ดูดีที่สุดดูคุ้นหูสุดนะให้น้องๆเขาเล่นให้นะครับประทานอภัย
ใช่ฮะ
เหลืออีกหนึ่งเพลงที่ยังไม่ได้ร้องอยากให้ร้อง.